ครับสวัสดีฮะวันนี้ก็จะพามาทำการตัดตัดยางแล้วก็มัด <coughs> มัดสำเร็จ <coughs> ในคลิปเดียวเลยวันนี้ ก็ยางที่จะใช้ตัวนี้ก็อยู่ที่สิบสี่มิลนะฮะผมจะตัดอยู่ที่สิบสาม ก็บล็อกตัดก็มีขายนะฮะแต่นี่คือเป็นบล็อก ที่ทำไว้ตัดเองก็จะ โม่ๆซั่วๆไปหน่อยนึงก็ตัวนี้ก็ดันชน เสร็จแล้วก็เอามือมือคมไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอามีดวางให้มัน ชิดด้านซ้ายแล้วก็ ถูลงไปนะฮะไม่ใช่ อ่าทุบหรือว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นการเฉือน เฉือนเหมือนเลื่อยฮะ เฉือนเอาไม่ไม่ใช่ว่าวางไปแล้วก็ทุบโป๊ะไม่มันไม่ค่อยเข้านะครับ ระบบเฉือนมันจะเข้าดีกว่าวางปั๊บอย่างเงี้ยแล้วก็เฉือนเอาถูครับ โยกมันเลื่อยอ่ะ ก็จะมันก็จะพอดีเท่ากันทั้งคู่ นะฮะประมาณนั้นนะ ส่วนตัวนี้ก็ทำไว้เรียบร้อยนะฮะ กลางประมาณสักหก หกเซนผมใช้ไม่ ส่วนมัดตัวนี้ก็มัดให้มันปล่อย ปล่อยปล่อยเขาเรียกว่าด้านปลายออกมาประมาณสักเซนหนึ่งฮะ ผมไม่ค่อยมัดลนไฟ อ่าแบบ เขาเรียกว่า อ่า หุ้มเป็นกลมๆแล้วต้องปล่อยชอยอ่าชายลอย แล้วก็ด้านนี้ก็เอาเป็นด้านเข้าส่วนด้านนี้เป็นด้านด้านลงหลุมก็เป็นตัวที่จับนิดนึงฮะให้ให้ให้มันมีที่จับดึงออกจากหลุมได้ ประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้ ส่วนมัดก็ใช้สองร้อยปอนด์นะครับ อ่ะอันดับแรกเลย อันดับแรกเลยก็ อ่าทำเป็นห่วงห่วงที่จะไปล็อกมันก่อนก็คือ เหมือนว่าเงี้ยนอะไรวะ ที่ทำกันอยู่ครับ นี่ก็พับหนึ่งเสร็จแล้วก็ทำตัวสองขึ้นมาแล้วตัวสองไปทับตัวแรก แล้วก็มาเอาเข้าแล้วก็ วางตำแหน่งให้มันได้ก่อนแล้วก็ ลูดลงหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันไม่ขยับเสร็จแล้วก็ ตัวนี้ก็ล็อกล็อกตายไปทีหนึ่งปุ๊บเสร็จแล้วก็ ค่อยมา ซ้ำซ้ำล็อกสองแล้วก็เบิ้ลเบิ้ลอีกทีหนึ่ง อย่างนี้แล้วก็ลูดลงไปปั๊บแล้วก็ อ่าจับอ่าจับอ่าไอกระบอกไว้แล้วก็ใช้นิ้วชี้เอาเข้าตรงกลางนี่ครับเนี่ย แล้วก็ลูด ปั๊บมันก็ จะแน่นแล้วครับเนี่ยแค่นี้พอ เนี่ย ก็อยู่แล้ว แล้วก็ทำการตัด ก็จะประมาณนี้เนี่ย ส่วนด้านนี้ก็ลนไฟนิดนึง แค่นี้ครับเนี่ย เนี่ยประมาณนี้เนี่ย ก็ทำเหมือนกันทั้งหมดครับ ใช้เวลาไม่นานนะแต่ละ แต่ละตัวที่มัด เชือกก็ไม่เปลืองด้วย รูดให้มันตึงๆมือแล้วก็ดึง ดึงเสร็จก็ตัด ตัดอ่ามัดให้เสร็จก่อนค่อยลนไฟทีเดียวก็ได้ครับอันนี้คือลนให้ดูก่อน ก็ทำเหมือนกัน ปั๊บแล้วก็สอดเข้า ปั๊บวางตำแหน่งให้มันได้ ว่าจะให้อยู่ตรงไหนแล้วก็ดึงดึงดึงให้มันเกิดร่องหน่อยนึงครับแล้วก็พอแล้วก็ อ่ามัดมัดตายลงไปทีหนึ่งก่อนวึบ เสร็จแล้วก็ตัวเนี้ยเบิ้ล สอดไขว้เบิ้ลสองทีสองรอบแล้วก็ทำให้ตึงๆมือแล้วก็ดึง พอได้ขนาดแล้วก็ตัด อ่าเลยอีกรอบหนึ่ง ทำเหมือนกันครับผมเอาแค่รอบเดียวนะเพราะว่าสองร้อยปอนด์มัน มันไอ้นี่อยู่แล้วมันไม่ขาดอยู่แล้ว ขยับให้ได้ตำแหน่งแล้วก็รูดลง รูดให้ให้ให้มันเกิดร่องนิดเดียวครับแล้วก็พอแล้วก็ ล็อกทีหนึ่งทีที่สองก็ หมุนรอบเบิ้ลปึ๊บ แล้วก็ให้ได้ระยะดึงของเรา อืม ก็ตัด อืมนี่ก็ได้แล้วแล้วก็ ไฟแช็กจุด ลนฮะลน ปลายเชือกไม่ให้มันเป็นขุย นี่ประมาณนี้ นี่ฮะ อันนี้คือพร้อมใช้งานแล้ว โอเคครับประมาณนี้นะครับผมครับสวัสดีครับ